สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนยามเย็น ตอนนี้ก็บ่าย 4 โมงเย็นนะครับ 16 นาฬิกา 37 นาที ในเวลาเกาหลีนะครับผม ก็ต่างจากไทยนะครับ 2 ชั่วโมง วันนี้หนุ่มเกษตรจะมาคัดข่าด่างนะครับ ส่งกลับไทย ส่งกลับไทย เราจะคัดแบบด่างๆที่สวยนะครับ เอาไปเก็บไว้ที่บ้านก่อน พอกล้วยด่างมานะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ต้องข่าด่างมานะครับ ที่ข่าด่างที่เกาหลีนะครับ ที่สวนหนุ่มเกษตรก็ ทีแรกมีเยอะมากนะครับ แล้วทีนี้ไม่ได้ใส่ใจไม่ค่อยดูแล ตายไปบ้างนะครับ ตายไปก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็มาทิ้งไว้อยู่โซนที่พักต้นไม้นะครับ แทบจะไม่ได้พักเลย เพิ่งจะมาคลุมสแลมไว้นะครับผม ทีแรกโดนแดด 100% นะครับ ใบไหม้เสียหมด ก็เลยเอาสแลมมาคลุมช่วยให้น้องเขาอยู่ได้นะครับผม เขาฟื้นตัว ฟื้นตัวแล้วโตไวมาก วันนี้ก็มาเปิดน้ำนะครับ ใส่บอนสีด้วยนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพามาดูข่าด่างที่ไทยตอนนี้นะครับ บางกลุ่มที่เขาเล่นกันนะครับ ราคาก็เริ่มขยับนะครับผม นักสะสมข่าด่าง เริ่มที่จะเก็บสะสมแล้วนะพี่ๆเพื่อนนะครับ ท่านไหนยังไม่มีนะครับ รีบเก็บเลย เดี๋ยวราคาจะสูงขึ้นนะครับ ข่าด่างจะเป็นไม้ที่สวยงามเลี้ยงง่าย ปลูกใส่เนื้อดินนะครับ ตามข้างบ้าน ตามชายคาบ้าน ตามหลังบ้านอะไรนะครับผม ปลูกเหมือนข่าด่าง ข่าทั่วไปนะครับ ดูแลง่ายๆ หรือเราจะปลูกใส่กระถางตกแต่งนะครับผม ไว้โชว์ เราก็สามารถที่จะผสมดินนะครับ มิกดินผสมดินก็คือใส่มะพร้าวสับ ใส่ดินร่วนซุยนะครับ ปุ๋ยออสโมโคส มูลวัว พีทมอสนะครับ เพอร์ไลท์นะครับผม ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วการขยายพันธุ์นะครับ ส่วนมากก็จะแยกนะครับ แยกกอแยกหน่อ เนี่ย อย่างกระถางเนี่ยออกมาเยอะนะครับ เยอะแล้วก็ด่างสวยมากพี่วินเพื่อน เนี่ย กระถาง 3 นิ้ว แต่มันเกิน 3 นิ้วนะ ต้นไม้มันใหญ่ใหญ่แล้วนะครับ หนุ่มเกษตรก็ยังไม่ได้แยกเนาะ กะว่าจะแยกก็ไม่มีเวลานะครับผม กระถางนะครับ หน้าร้านเราก็จะขายเท่าไหร่ล่ะ 500 นะครับผม หนุ่มเกษตรขายที่หน้าร้าน 500 นะครับ ก็กะว่าจะส่งไปไทยนะครับ พี่ๆเพื่อนถ้าสนใจก็สามารถสั่งได้เหมือนกัน แต่ถ้าสั่งน้อยหนุ่มเกษตรไม่ส่งให้นะครับผม เพราะว่าค่า เอกสารค่าเคลียร์ชนิดต่างๆเนาะเพราะว่าส่งไม้จากประเทศต่างประเทศนะครับผมมันค่อนข้างที่จะยากเนาะแล้วก็ต้อง ใช้ทีมงานนะครับประสานงานกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ย่อมมีค่าใช้จ่ายนะครับ ลุงเกษตรพูดทุกคลิปนะครับผมอย่างนี้ให้พี่ๆเข้าใจเนาะนะครับว่าทำไมถึงสั่งน้อยไม่ได้เงี้ยนะครับมันไม่ได้จริงนะพี่เพื่อน ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง ใช้ทุนนะครับ สั่งน้อยแล้วทีนี้กล่องหนึ่งเราใส่ได้10ต้น20ต้นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าส่งกล่องนึงก็ ถ้าสั่ง2ต้น3ต้นนะครับมันก็ต้องค่าใช้จ่ายมันก็สูงเหมือนเดิมค่าส่งก็ต้องสูงเหมือนเดิมค่าเคลียร์ก็ต้องสูงเหมือนเดิมนะครับสู้แบบเราซื้อ10ต้น กล่องนึง ได้10ต้นหรือกล่องนึงได้20ต้นอย่างเงี้ยนะครับซื้อตามจำนวนใส่กล่องพอดีพอดีนะครับ มันจะได้คุ้มนะครับพี่ๆเพื่อน ดังนั้นหนุ่มเกษตรก็เลยมาพามาดู ฝั่งนี้ก็จะเป็นบอนสีนะครับ สนใจหัวบอนสีนะครับก็ สั่งเข้ามาได้ราคาก็น่าจะไม่แพงหรอกแต่ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่เนาะต้องถามเถ้าแก่ก่อน นะครับเยอะแยะนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับยังไม่หมดนะ มีหลากหลายสีเหมือนกัน สีจี๊ดๆนะครับอยู่ในป่าเลยนะครับ รวม หญ้าขึ้นนะครับท่วมเนาะหนุ่มเกษตรไม่มีเวลาทีมงานเราก็น้อยนะครับผมไม่มีใครทำงานยุ่งกันทุกคน เราจะพาไปเดินดู เปิดน้ำทิ้งไว้เลยอากาศร้อนมากช่วงนี้ ร้อนจริงครับ เจ้าก็ไหนดี หนุ่มเกษตรจะคัดส่งไทยเองนะครับผม จะเอาไหนดี ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน ถ้าขนาดใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆนี่ก็ราคาก็น่าจะขึ้นเนาะ ก็ตามขนาดนะพี่เพื่อน นะครับก็ต้องตามขนาดตามไซส์นะครับถ้าก็ใหญ่ๆหน่อยราคามันก็ต้องขึ้นเนาะ ก็ตาม นะครับความสวยประมาณนี้ กระถางละ500นะครับสั่ง10กระถางขึ้นไปก็ ถือว่า ใช้ได้เลยแหละนะครับผม เอาไปเก็บไว้นะครับตั้งเก็บไว้รอราคาก็ได้นะครับ เลี้ยงไว้ให้สวยงาม ไหนบ้าง นี่ก็ใหญ่เกินไป เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ นี่ก็ไม่สวย ไม่สวยไม่เอา เอาแบบเด็ดๆ ตัวนี้ด่างสวยจริงกัน เศษจะส่งสัก10ต้น ลองดูก่อนเอาไปเก็บไว้ก่อนให้พ่อแม่เขาปลูกไว้นะครับ Facebook หนุ่มเกษตรนะครับผม ใครทักเข้ามาก็แอดเข้ามาขอเป็นเพื่อนเพิ่มเพื่อนนะครับหนุ่มเกษตรยังไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะครับผม เอาไม่ทันจริงๆนะครับวันหนึ่งก็ไม่รู้จะทำอะไรบ้างงานเยอะแยะมากมาย นะครับใจเย็นๆนะครับ หนุ่มเกษตรจะไล่ทีละคน ค่อยๆตอบค่อยๆไล่ไปนะครับผม ของไม่หมดง่ายหรอก ก็ มีมาเรื่อยๆนะครับ หนุ่มเกษตรก็ ขยายนะครับขยายแล้วก็ทั้งแบ่งปันทั้งขยายนี่แหละ ก็ มาเรื่อยๆนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นก่อน ชึบ ชึบ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือ ส่วนแม่พันธุ์อยู่ฝั่งนู้นจะเป็นต้นใหญ่ หาดูต้นใหญ่ กอใหญ่ๆ นะครับ ด่างเทพ เลี้ยงนะครับเพื่อความสวยงามเนี่ย สีสวยมาก ถ้ากออย่างนี้เราก็มาแยกกอแยกหน่อนะครับผม แยกปลูกแยกขยายได้ สบายๆเลย ปิดน้ำแป๊บหนึ่งครับ วันหนึ่งก็หนุ่มเกษตรก็อยู่แบบนี้แหละครับผมดูแลไม้ดูแลสวนไป ส่วนอะคูมินาต้านะครับผม ก็ ค่อยๆทยอยนะครับ ปล่อยทีละ2กระถาง1กระถางนะครับแต่ละอาทิตย์ เพราะว่าของเรามีน้อย ก็ค่อยๆทยอยนะครับแบ่งปันกันไป ของมีน้อยก็ต้อง สู้กันเอานะครับผมหนุ่มเกษตรก็ทำใจยากเหมือนกัน ใจก็อยากจะแบ่งให้กับทุกคนนี่แหละ แต่ของมีน้อย ที่แรกนะครับก็อยากจะ ขยาย ไว้เยอะๆสัก400-500ถึงจะปล่อยอย่างเงี้ยนะครับยังไม่ถึง500เลย400กว่า ก็ ทน คำขอไม่ได้นะครับผม ก็ต้องจัดให้กับ FC นะครับพี่ๆเพื่อน ไปชุดแรกก็หกกระถาง พอชุดสองมาก็กี่กระถางล่ะ สอง สาม แล้วตัวไหนอีก ไอ้กวักทองนะครับ กวักทองก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะทยอยทยอยส่งนะครับผม แล้วก็มีนะครับ ไม่ค่อยมากเนาะ ไม่มีค่อยมากนะครับผม นี่ เจ้าขนาดนี้ไปก็สวยเหมือนกัน เอากระถางไหนดี โอเคนะครับผม ลุงเกษตรพามาดูข่าด่างนะครับ ที่สั่งมาจากจีนนะครับผม วิธีการสั่งยังไงลุงเกษตรไม่รู้นะครับ เถ้าแก่เป็นคนสั่งเนาะนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไปถามรายละเอียดอะไรเขามากมายนะครับ ก็เกรงใจเขาเหมือนกัน ก็นี่แหละ แกสั่งมานะครับ หนุ่มเกษตรก็ดูแลไป ถ้ามีอะไรก็หนุ่มเกษตรก็มาแจ้งข่าวพี่ๆเพื่อนนะครับ เป็นสื่อกลางให้ได้ดูได้ชมกันนะครับผม อยากได้อยากแบ่งปันนะครับ ก็ทักหาหนุ่มเกษตรบ่อยๆแล้วกัน บางทีก็ตอบไม่ทันก็ขออภัยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ มันเอาไม่ทันจริงนะครับ ตอบไม่ทันจริงๆ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ไม้ในเกาหลีใต้ ไหนล่ะ ตัวสวย เอาตัวนี้ ตัวนี้ด่างเทพๆเลย แต่ใบมีตำหนินิดนึง ไม่เป็นไร เพราะว่าช่วงนั้นมันโดนแดดมาก สวยมาก โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผม สวัสดีครับ